เค้าโครงชีวิตท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุมภ์ ระหว่าง 10 กันยายน 2563 ถึง 9 พฤศจิกายน 2564 อึกอัก แสนอึดอัด ควรชะลอริเริ่มสิ่งใหม่ไว้ชั่วคราว สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม วันนี้ป้าฟอง ฟองสนานจามรจันทร์โหรสมัครเล่น แม่หมอสมัครเล่นก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งด้วย YouTube ของพวกเรานะคะ ขอบพระคุณที่เป็นแฟนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน วันนี้เรามาว่ากันเรื่องของท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุมภ์ค่ะ เค้าโครงชีวิตเป็นไปตามคำสัญญาที่ป้าฟองจะไม่ทำนายลัคนาสถิตราศีกุมภ์เป็นราศีสุดท้าย จะให้โอกาสก่อนครั้งที่แล้วเป็นราศีสุดท้ายเห็นใจชาวกุมมากทำไมป้าฟอง ทำนายพวกเราเป็นราศีสุดท้ายเพราะว่าอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทำนายไปรอบที่แล้วอยู่ในช่วงที่ท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุมภ์อยู่ในช่วงส่วนใหญ่ดวงดีก็เลยทิ้งไว้สุดท้ายตอนนี้ต้องเตือนกันแล้วเพราะว่าสถานการณ์ของชีวิตพลิกนะคะ โดยเค้าโครงของเรื่องนี้นำมาจากบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 339 ซึ่ง ตีพิมพ์ในไทยโพสต์ฉบับวันอาทิตย์นี้แหละวันอาทิตย์ที่ 30 สิงหาคม 2563 ก็เลยนำมาลงเสียงเป็น YouTube ให้ฟังสำหรับท่านที่ขี้เกียจอ่าน นะคะ มาว่ากันเลย ย้อนกลับไปตั้งแต่ประมาณปลายปี 2560 มาแล้ว ท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุมภ์ คิดจากเวลาเกิดผ่านการผูกดวงชะตานะคะไม่ใช่เดือนเกิดหรือระยะเวลาของวันเกิดตามที่เขาทำนายทั่วไปป้าฟองทำนายตามลัคนา ส่วนใหญ่พวกท่านได้โชคใหญ่กลับมาสู้แล้วได้เป็นเพราะพระเสาร์จรเทพเจ้าแห่งความระทมตัวโทษทุกข์เนี่ย ไปเดินอยู่ในราศีธนูภพที่ 11 ลาภะหรือโชคลาภและความสำเร็จของชีวิตนานๆพระเสาร์จะให้คุณทีนะคะ30 ปีมี3 ครั้งโดยประมาณ ตั้งแต่ประมาณปลายปี 2560 มาแล้วประมาณธันวาคมพวกท่านโชคดีคือได้ลาภคืนคงรณรงค์เรามีชัย ลาภคืนกลับมาสู้อะไรแล้วชนะ ยกเว้นบางท่านที่มีเกณฑ์ร้ายอื่นแทรกเข้ามาก็จะออกในแนวทุกขโชค หรือโชคทุกข์ หรือแม้แต่ระยะเวลาระหว่างกลางกรกฎาถึงประมาณกลางพฤศจิกา 2563 เนี่ยโชคที่ถอยไปตั้งแต่ประมาณต้นมีนาคม 2563 ก็กลับมาให้อีก ในระดับที่คนลัคนาสถิตราศีกุมอาจจะเพลิดเพลินลืมโหนไปเลย นะคะ กลางกรกฎาถึงกลางประมาณพฤศจิกานะคะ ยังลาภคืนคงรณรงค์เรามีชัย แต่ชีวิตคนย่อมมีทั้งสุขทุกข์ไปตามการหมุนเวียนของโลกธรรมที่ไม่จบสิ้น โดยเฉพาะท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุมนั้น ตั้งแต่ประมาณ 10 กันยายน 2563 เป็นต้นไป ถึงประมาณ 9 พฤศจิกายน 2564 ส่วนใหญ่ วงเล็บมียกเว้นนะคะ จะเข้าข่ายชะตาแตก เข้ามุมอับสุดขีด ให้ต้องตีฝ่า ดังลีลาดังต่อไปนี้ ส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ บางท่านอาจจะรับเงินเพลินก็ได้ รับเงินจากต่างประเทศใครจะไปเชื่อ ข้อ 1 จุดเริ่มต้นชะตาแตก คือไม่ว่าก่อนหน้านี้ พวกท่านจะมีความคิดริเริ่มกระฉูด มีความหวังใหม่อันบันเจิด มีโครงการใหม่ๆของชีวิตที่น่าจะดูดี น่าเสี่ยงเตรียมไว้แค่ไหน เป็นเพราะพระราหูจรดาวประจำชีพของพวกท่าน <coughs> ขอโทษค่ะ เข้าไปเดินในราศีมิถุนภพที่ 5 หรือปุตตะนู้นน่ะเป็นมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2562 ไอเดียกระฉูดเชียอยากจะทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีโครงการใหม่ๆ เกิดขึ้นเต็มไปหมด ความหวังใหม่แฟนใหม่ โครงการใหม่ๆ ความสุขใหม่ๆ แต่ขอโทษเถอะค่ะ ตั้งแต่ประมาณ 10 กันยายน 2563 เป็นต้นไป ถึงประมาณ 29 มีนาคม 2565 พวกท่านมีโอกาสเดือดร้อนทุกข์ยากยาก เพราะการกระทำของตัวเอง เพราะว่าพระราหูจรดาวประจำชีพเข้าไปเดินในราศีพฤษภ ภพที่ 4 พันธุทำให้ชะตาแตกอีกแบบหนึ่ง ให้ผลตามโฉลกคือจะรำคาญคนสามานจะหมายปองเกิดจากตัวพวกท่านเองนะคะ พระราหูจรเข้าภพที่ 4 พระราหูเป็นดาวประจำชีพของพวกท่าน พวกท่านถึงอัจฉริยะไง ถึงฉลาด ถึงเป็นคนที่น่าคบเชียว ป้าฟองชอบคนแบบราหู คือนักเลงอ่ะ <laughs> แบบ <coughs> บอกไม่ถูกอ่ะนะ ชอบไม่เหมือนกันนั่นแหละ ลางเนื้อชอบลางยา โดยความเดือดร้อนรอบนี้ จะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ หรือบ้านหรือที่ดินหรือรถเก๋งหรือการเรียน หรือกงสี ลืมกงสีไปที่เขียนไปนะคะกงสี หรือการเรียน นะคะ ย้วยไปถึงเรื่องการงานนี่เจอทุกคนเลย ชื่อเสียงเกียรติยศของพวกท่าน มีตัวอย่างที่เริ่มปรากฏให้เห็นเช่นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ที่จู่ๆโควิด -19 มาเจอลูกค้ากู้เงินไม่ผ่านแล้วยังทำท่าจะอยากขึ้นโครงการใหม่ป้าฟองก็ได้แนะนำไปให้ขายของเก่าให้หมดก่อนนะหรือหากอดไม่ได้อยากทำมากให้เตรียมโครงการไว้เพื่อขึ้นโครงการใหม่ประมาณหลังมีนา 2565 ไปแล้วหรือไม่ก็ทำโครงการเล็กๆเป็นจ็อบๆไปก่อน หรือบางท่านอาจจะเดือดร้อนเองกู้บ้านไม่ผ่านต้องหาคนกู้ร่วมบางท่านลงทะเบียนเรียนต่อแล้วต้องฟันฝ่าเหนื่อยหนัก สำคัญคือมีเรื่องเกี่ยวกับกงสีพ่อแม่ อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะตัวท่านเอง ทะเลาะกันในกงสี ถ้าเกิดมี เรื่องพ่อแม่เนี่ยนะหรือไม่ก็เป็นไปได้ไหมว่าอาจจะพ่อแม่ป่วยไม่แน่ใจขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคน แต่มีเรื่องพ่อแม่แน่ นะคะสำคัญที่สุดมันย้วยไปถึงมีแนวโน้มหรือมีศัตรู หรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานอาชีพ เพราะว่ามีคนจ้องหาเรื่องให้อึดอัดโดยเฉพาะนาย นะคะอึดอัด นายหลายคนเจอหมดเลยพวกก่อนที่เจอมาก่อนหน้านี้คือพวกที่ท่านที่ลัคนาสถิตราศีกันจะเจอเรื่องกับผู้ใหญ่ตอนนี้ถึงคิวกุมละ โดยเริ่มตั้งแต่ 10 กันยายน 2563 ไปจนถึง 29 มีนาคม 2565 หรือไม่ก็มีเรื่องคับแค้นใจเรื่องงานถูกจำกัดเสรีภาพมากๆตามเกณฑ์ที่รออยู่มาซ้ำเข้าไปอีกคือ 2 ตั้งแต่ 13 พฤศจิกายน 2 ต้องเตือนนะคะว่าอึดอัดยังไงก็ต้องฟันฝ่าไม่อยากให้เปลี่ยนงานโดยใช้อารมณ์ ต้องเตือนก่อนจะไปข้อ 2 บางคนเปลี่ยนงานโดยใช้อารมณ์ถ้าไม่แน่ใจว่าจะได้งานอย่าเพิ่งเปลี่ยน เพราะว่าคนเราไม่ตายเพราะอึดอัดใจหรอกซื้อกล้วยแขกไปฝากนายสักถุง ก็อาจจะดีขึ้นก็ได้กฎข้อที่1นายถูกเสมอกฎข้อที่2ถ้านายผิดให้ไปดูกฎข้อที่1เพราะว่า เขาเป็นนายป้าฟองไม่ได้เป็นคนยอมจำนนแต่ป้าฟองรู้สถานภาพตัวเองดีว่านายเขารับผิดชอบมากกว่าพวกเรา เขาเงินเดือนสูงกว่าเขามีตำแหน่งสูงกว่า ถ้าเกิดจะซ่านี่มันก็ไม่คุ้มอ่ะนะคะรบกับนายน่ะก็เหมือน ถมน้ำลายรถฟ้านั่นแหละเดี๋ยวก็โดนหน้าตัวเองเพราะว่าเขามีอำนาจมากกว่าพวกเราอะถ้าจะเปลี่ยนต้องแน่ใจเอาให้แน่ใจจริงๆนะคะเอาให้แล้วก็ป้าฟองเนี่ยท่องตลอดเลยนายไปก่อนฉันทุกที ข้อ2สิ่งอึดอัดที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะคะมันจะค่อยๆเกิดนะ2ตั้งแต่13พฤศจิกายน2563เป็นต้นไป ตามด้วยซ้ำมาอีก5ธันวาคม2563เป็นต้นไปดาวใหญ่2ดวงทยอยเข้ามุมอับใกล้เคียงกัน คือพฤหัสบดีจร เริ่มเข้าไปเดินในภพที่12ราศีมังกรภพวินาศของพวกท่าน ตั้งแต่13พฤศจิกายน2563หลังจากนั้นวันที่5ธันวาคม2563พระเสาร์จรก็ทยอยเดินเข้าราศีมังกรภพที่12ภพวินาศเหมือนกันดาวใหญ่เข้ามุมอับทั้งสองดวงในดวงชะตาของพวกท่าน ในเค้าโครงดวงชะตาของพวกท่านขณะที่พระราหู ทำดวงแตกคอยอยู่ดาวใหญ่สองดวงพฤหัสกับพระเสาร์เข้ามุมอับ คาดว่าพวกท่านคงต้องใช้ความพยายามและลูกเล่นส่วนตัวตีฝ่าออกจากมุมอับมหึมาครั้งนี้ตามท้องเรื่องที่คาดว่าจะเกิดส่วนใหญ่นะคะแต่บางท่านอาจจะโชคดีพฤหัสบางช่วงพฤหัสบดี เป็นสี หรือว่ากาลกินีจรบางท่านอาจจะโชคดีที่พระเสาร์เป็นสีหรือกาลกินีจรผลก็จะออก แตกต่างกันไป ตามรายละเอียดของดวงชะตาของแต่ละคนแต่ความอึดอัดต้องมี นะคะแต่ยังไงความอึดอัดก็ต้องมีเพียงแต่ จะเป็น อึดอัดแบบ ยังมีอะไรดีๆเข้ามาเป็นทุกข์อึดอัด เป็นโชคจากความอึดอัดหรืออึดอัดแล้วได้ทุกข์อะไรแบบนี้นะคะตามลีลาที่คาดว่าจะเกิดคือ 2.1 ผลจากพฤหัสบดีจรเข้ามุมอับ ระหว่างวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 เป็นต้นไปถึง 9 พฤศจิกายน 2564 นะคะอันนี้เอาเป็นตัวตั้งไว้ก่อนเพราะว่าอาจจะไม่ต้องรอถึงขนาดนั้นเดี๋ยวบอกช่วงหลังค่ะพวกท่านส่วนใหญ่มียกเว้น ที่พฤหัสเป็นสีหรือกาลกินีจรมีแนวโน้มเสียเงินเสียทอง ถูกทรยศหักหลัง บางท่านอกหักรักคุดหรือถูกตั้งกรรมการสอบหรือโดนเรื่องกฎหมายหรือระเบียบบางท่านเข้าคุกใต้ถุนศาล ก็มี ในระหว่างทำเรื่องประกันตัว บางท่านใช้จ่ายเงินไปในทางมิชอบ ถูกฟ้องคดีเช็คบัตรเครดิต หรือเรื่องเงินตามโฉลกทรัพย์วิบัติฆ่าคนพลัดกระจัดกระจาย นี่พฤหัสบดีเข้ามุมอับ วิธีการรับมือพฤหัสบดีเข้าภพวินาศหรือเข้ามุมอับนี้ตำราบอก พวกท่านต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม ไหวพริบพลิกแพลงเพื่อเอาตัวรอด หาลู่ทางช่วยตัวเองให้ได้ด้วยการคาดคะเนเรื่องต่างๆได้ถูกต้อง เรียกกันว่าต้องงัดลูกเล่นที่สะสมมาตลอดชีวิตเข้าสู้กันล่ะ ถ้าเกิดยังเจอแค่รอบแรกพวกท่านก็ต้องสะสมประสบการณ์นี้เพื่อนำไปใช้ในรอบต่อๆไป อีกทั้งเป็นระยะเวลาที่เหมาะมากในอันที่จะไปหาเงินรายได้ หรือรายได้พิเศษจากแดนไกลหรือต่างประเทศ หรือที่ลึกลับ หรือของวินาศเสียหายแล้ว เช่นขายประกันวินาศภัย หรือซ่อมถนนที่พัง หรือรับซ่อมหลังคาที่เปิง อย่างนี้เป็นต้นเท่าที่ป้าฟองจะคิดออกอะเนาะ และข่าวดีคือ ระหว่างประมาณ 29 มีนาคมถึงประมาณ 27 กันยายน 2564 จะเป็นช่วงที่พวกท่านมีระยะเวลาหายใจหายคอทบทวนเรื่องเงินในชีวิต หรือพูดง่ายๆคือชะตาฟื้นให้ตั้งหลักได้ชั่วคราวเรื่องเงินเรื่องรายได้พิเศษ เกิดปัญญาอีกทั้งมีแนวโน้มได้รายได้พิเศษเข้ามาพอให้ใจชื้น ก่อนที่จะเริ่มดวงตกต่อไปจนถึง 9 พฤศจิกายน 2564 เป็นส่วนใหญ่วงเล็บ อาจจะมียกเว้นนะคะ ข้อ 2.2 ผลจากพระเสาร์จรเข้ามุมอับ ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2563 เป็นต้นไป คือพวกท่านส่วนใหญ่ มียกเว้นนะคะ มียกเว้น มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ ขออภัยมีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่ทุกเรื่องเงิน พระเสาร์12 ทำมุมถึงภพการเงินของพวกท่าน ภพ12 คือภพวินาศนะ เสียหายร้ายแรง ถ้าได้ก็ได้แบบไม่คาดฝันอย่างยิ่งใหญ่ บางคนเฉียดหรือล้มละลาย บางคนมีคนป่วยให้ดูแลยืดเยื้อเหมือนติดคุก เหมือนพวกท่านถูกกักบริเวณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่หรือหุ้นส่วนชีวิตทั้งหลายที่ต้องดูแลให้ดี เช่นบางคนไม่ออกทางคู่ออกทางพี่น้องป่วยต้องดูแล แต่พอ เขายกมรดกเป็นเงินให้เพื่อจะได้ดูแลเขาก็มีนี่ หรือบางคนต้องต่อสู้ ต้องเรียนต่อชั้นสูงที่บ้านด้วยความอึดอัด ความอึดอัดเห็นไหมคะป้าฟองย้ำเรื่องความอึดอัดหรือบางคนถูกครอบครัวถามเรื่องธุรกิจจนอึดอัดหัวใจ หรือบางท่านมีศัตรูลับที่เป็นคนร้ายกาจคอยใส่ร้ายป้ายสี สรุปง่ายๆเป็นระยะที่จะหาเรื่องสุขใจยากและต้องพึ่งตัวเองโดยสถานเดียวตามโฉลกทุกบ่อวายทรัพย์สูญหายจะจากไกลลูกเมียและข้าไทยบ่มิได้พึ่งอาศัย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านไม่ได้ลัคนาสถิตราศีกุมนะคะ ท่านมังกร ช่วงพระเสาร์เข้ามุมอับนี่ท่านดูไม่จืดเลยต้องพึ่งตัวเองสถานเดียวเลย พึ่งใครก็ไม่ได้นั่นแหละท่านเคยผ่านปรากฏการณ์นั้นมาแล้วอึดอัดใจสุดขีด เลือกตั้งก็บอกว่าเป็นเผด็จการ โควิดมารับมือได้ดีก็บอกว่าเอาตรวจน้อย หรือว่าจู่ๆก็มีเรื่อง ทหารสหรัฐจะเข้ามาเป็นต้นนะมันเข้ามาก่อกวนพวกท่านตลอดเวลา คู่มือตีฝ่าพระเสาร์จรเข้ามุมอับของท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุม เกณฑ์นี้จะเป็นไปถึงประมาณ1 มีนา 2566 นะคะเฉพาะเกณฑ์นี้เดี๋ยวเกณฑ์อื่นก็เปลี่ยนให้ มันจะทยอยเปลี่ยน เอาเป็นว่าความอึดอัดจากพระเสาร์จรนี้ถึง1 มีนา 2566 ตำราแนะนำให้สู้ช่วงแรกและกลางเต็มที่เพื่อพันปลายจะได้สุขสบายมีตัวอย่างคนที่ตีฝ่าสำเร็จมาแล้วคือ เจ้าชะตาท่านหนึ่ง ชีวิตเป็นรองทุกคนในครอบครัวทำดีแค่ไหนคนในครอบครัวหรือกงสีไม่เห็นคุณงามความดี ตัดสินใจกับคู่ชีวิตตีฝ่าออกมาเริ่มทำกิจการเองสุดท้ายประสบความสำเร็จค่อนข้างงดงามป้าฟองฟังแล้วป้าฟองอำนวยพรให้ขนลุกสู้ ชีวิตเรามีทางเลือกของตัวเอง อย่าคอยแต่โหนอย่าคอยแต่ชะตาชีวิตพอถึงเวลาต้องกล้าทำและสำคัญคือช่วงเวลาระหว่างนี้คือพฤศจิกายน 2563 ถึงพฤศจิกายน 2564 คือช่วงเวลาที่เหมาะมากสำหรับพวกท่านจะตีฝ่ากำแพงหรือวงล้อมของชีวิตยกตัวอย่างบางคนตั้งแต่ปี 2540 เกิดวิกฤตเศรษฐกิจบางคนยังไม่ยอมตีฝ่าออกมา วกวนอยู่กับการแก้ไขปัญหา จนป้าฟองไม่ยอมรับดูดวงให้ เพราะว่าถือว่าไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่ยอมตีฝ่า คนอื่นเขายอมล้ม3 ปี 5 ปีลุกขึ้นมาได้แล้ว เพราะฉะนั้นบางท่าน กล้าบอกป้าฟองเลยตัวอย่างป้า ยอมให้ยึดบ้านแล้วเชิญยึดไปเลย เดี๋ยวก็ลุกขึ้นใหม่ได้ ผมจะคอยหลังจาก ตีฝ่าออกมาแล้วผมยอมอึดอัดยอมอยู่อย่างคนที่เหมือนถูกจำคุกเซ็นอะไรก็ไม่ได้ ต้องหาคนเซ็นแทนนี่เขากล้าตีฝ่าถ้าไม่ตีฝ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะบอกตรงๆว่ามีบางคนน่ะ ตั้งแต่ปี 2540 ยังตั้งหลักไม่ได้ ดูคุณสวะดูคนอะไรนะไม่มีไม่หนีไม่ใช้อ่ะ ท่านยังกลับมาร่ำรวยแล้ว ดูศิริวัฒน์แซนวิช ท่านกล้าที่จะลุกขึ้นมาปรับปรุงชีวิตของท่านแล้วท่านก็ตีฝ่าออกมา 3. พวกท่านยังอยู่ในช่วงมีญาณทัศนะยอดเยี่ยม ที่จะคาดคะเนเรื่องต่างๆได้ถูกต้องสนใจสิ่งใหม่ๆวิธีการใหม่ๆแต่ว่าถ้าจะเริ่มอะไรใหม่ๆก็ตามข้อแรก <laughs> ยังไว้ก่อนนะคะหรือล้ำสมัยพวกท่านนี่มีความล้ำสมัยมีความเป็นอัจฉริยะอยู่ในตัวเพราะว่าตามโหรฝรั่งเนี่ยมฤตยูคือตัวแทนของพวกท่านพวกนี้เป็นอัจฉริยะจะมีอะไรแปลกๆกว่าคนอื่นพวกราศีกุมอ่ะอย่างเช่นชอบแกล้งคนอื่นอย่างเนี้ยป้าฟองเลยแกล้งสักหน่อยอะไรอย่างเนี้ยก็จะเป็นพวกอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าเป็นอะไรก็จะเป็นได้อย่างอัจฉริยะจับอะไรก็ออกมาดีแล้วก็ไม่ทำอะไรเล็กๆเขาจะเข้าสังคมแล้วก็เขาหาจังหวะของชีวิตที่จะได้อะไรดีๆจากการลงมือทำอะไรใหญ่ๆหรือว่าพวกท่านอาจจะสนใจวิชาลึกลับที่สามารถนำมาเป็นต้นทุนของชีวิตได้เพราะว่ามฤตยูจรเดินอยู่ในภพที่3คือที่ราศีเมษภพสหัชชญาณทัศนะ คาดการอะไรได้ล่วงหน้าได้แม่นชนิดไม่ต้องมาหาป้าฟองเลยล่ะใช้มันให้เกิดประโยชน์ เช่นบางคนขายของที่หน้าร้านกลับมาขายออนไลน์เพลิน บางท่านเนี่ยเดินทางไปหาสินค้าที่น่าสนใจมาโพสต์ขายเป็นต้นนะเกิดความคิดใหม่ๆ ตอนนี้ป้าฟองกำลังเพาะมะกอกป่า ชอบมากเลยไปเอามาจากร้านแซบนัวครัวอีสานปั๊มน้ำมันคาวเทค แถวไหนนะแถว แยกประชานุกูลเนี่ย ในปั๊มมีแซบนัวครัวอีสานแล้วก็จะมีเม็ดมะกอกป่าเนี่ยใส่ส้มตำมาป้าฟองก็ไปเอามาทีละเม็ดละเม็ดเท่าที่ได้มาแล้วก็เอามาเพาะนะคะเพราะว่าหายาก แล้วก็เป็นยาด้วยกล่าวโดยสรุปท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุมส่วนใหญ่จริงอยู่อาจจะเข้าสู่ช่วงอึดอัดสุดๆของชีวิตแต่เพราะพวกท่านมีบุคลิกพิเศษคือฉลาดล้ำแฝงอยู่สู้ให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้แล้วปลายปีหน้าชะตาจะฟื้นโดยจะฟื้นมาให้ก่อนช่วงแรก <laughs> พอได้หายใจหายคอคือระหว่าง 29 มีนาคมถึงประมาณ 27 กันยายน 2564 แล้วตีฝ่าไปให้ถึง 13 พฤศจิกายน 2564 ตอนนั้นพฤหัสมาแววหัวหน้าดาวดีมาทับลัคนาของพวกท่านแล้ว เพราะฉะนั้นไม่นานไม่นาน กัดฟันไว้ ตอนนี้ป้าฟองสรุปให้ฟังนะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้า จะว่าด้วยดวงเมืองเรื่องสำคัญ เรื่องราหูสีจร ทำให้ดวงเมืองแตก ราหูสีจรค้นทรัพย์ดวงเมือง ขอสรุปให้ฟังว่าเค้าโครงชีวิตของท่านที่ลัคนาสถิต ราศีต่างๆ ระหว่าง 10 กันยายน 2563 ถึง 9 พฤศจิกายน 2564 ตอนนี้ป้าฟองว่ามาแล้วทั้งหมด ประกอบไปด้วยเมษประกอบไปด้วยมิถุน ประกอบไปด้วยกรกฎประกอบไปด้วยสิงห์กัน ธนูและกุม ที่ยังเหลืออยู่คือพฤษภ ตุลนี่น่าเขียนมากเลย นะแล้วก็พิจิก ตามด้วยมังกรและมีนยังไม่ได้เขียนนะคะคอยค่ะคอยแต่ตอนหน้าขอแทรกด้วยดวงเมืองนะคะวันนี้ป้าฟองลาไปก่อนขอให้โชคดีทุกท่านนะคะท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุมสู้เข้าไปใช้ความเป็นอัจฉริยะของพวกท่านสู้สวัสดีค่ะ